สวัสดีค่ะ ก็เมื่อกี้ได้ดูกันไปแล้วนะคะ ใน Thailand Got Talent ก็ ขอขอบคุณ ทุกคนที่คอยติดตามชมให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ อะไรหลาย ๆ อย่างทั้งในทาง Facebook ไอ จี แล้วก็ Socialcam นะคะ ตอนนี้อยู่กันที่ อ่าคอนโดของพี่ปู่นะคะ ก็มารวมตัวกันแต่ว่ากลับกันไปแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ เขินเดี๋ยวก่อนหาเพื่อน อืม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามพวกเราทอมแอคมีกำลังใจมากๆเลย
ค่ะติดตามกันต่อไปนะคะ
ใช่
แกนี่ตึงอ่ะ
ใช่ไหมฮะ แบบติดตาม
รู้จักทีมทอมแอ็กซ์
เคมาเข้าตู้ อืม
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Tom X
น่า accent
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่ช่วยติดตามใครที่ไม่รู้จักวันนี้ ก็ทำความรู้จักกันนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
<laughs> ผู้ชายนะอืม
ขอเออก็ขอขอบคุณนะคะที่คอยติดตามพวกเราทอมแอคนะคะแล้วก็อยากจะให้ เอ้ยเอออยากจะขอให้ คอยติดตามและให้กำลังใจพวกเราตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอออ่า เดี๋ยวนะคะ เรามีพ่อหนุ่มเอลดีนะคะ ใครได้ดูบ้าง พ่อหนุ่มเอลดีอ่าค่ะ
อันนั้นแหละ
เอลดีเฉพาะเต้นนะคะ
กูดูกูคิดว่ามัน
อ่ะ
ก็ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปคู่กันเนาะ เราอะ
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ก็ขอบคุณมากๆ
ไม่พี่อ้อยติดกันมั้ง
เย้ไปแล้ว ก็ แล้วเราคงมีโอกาสได้เจอกันนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตาม ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ